ช้า อะไร ไหนพี่แอปเปิ้ล เอ้ยไหนพี่ฮิปโป
ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
โอ
ฟรีไปหลังใช้แบงก์เฉย
้ พี่แฮปแอปเปิ้ล พี่ฮิปโป อืม อันไหนคุยหน่อย อะคุยหน่อยสิชอบไหมครับ ชอบไหมครับ โอ้ ถ่ายวิดีโอไว้ไปให้ป๊าป๊าดูเนาะ เออส่งเสียง คิดถึงป๊าป๊าไหม หนูคิดถึงป๊าป๊าไหม คิดถึงป๊าป๊าไหมครับ ไหน hello ป๊าป๊า คิดถึงป๊าป๊าไหมครับ หืม ป๊าป๊าครับ พอดีคิดถึงป๊าป๊าครับบอกป๊าป๊าไหม ป๊าป๊าครับเมื่อไหร่ป๊าป๊าจะกลับมาบอกไหม ป๊าเมื่อไหร่จะกลับมา อืม ชอบไหมครับ ไหมครับ อ๋อชอบชอบชอบใหญ่เลย โอ้โหใครให้มาเนี่ยที่นะโอ้พี่เจ้าทรัพย์ให้มาอีกแล้ว พี่เจ้าทรัพย์ให้มาอีกแล้ว โอ้ชอบใหญ่เลย <laughs> อืม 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 ว่าไงครับอ้าวมองกล้อง